87 ปีกรมประมง เกือบศตวรรษที่เรามุ่งมั่นสู่การเป็นผู้นำทางการประมงอย่างยั่งยืนในภูมิภาค เพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชน โดยดำเนินงานภายใต้พันธกิจหลัก 5 ประการ พัฒนาคุณภาพสินค้าประมงทุกประเภทให้ได้รับมาตรฐาน เพื่อให้สินค้าไทยเป็นที่ยอมรับทั่วโลก กรมประมงจึงต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าประมงทุกประเภทให้ได้รับมาตรฐานโลก โดยจะทำโปรแกรมการควบคุมคุณภาพความปลอดภัยผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำชนิดต่างๆ เพื่อพัฒนาสินค้าประมงให้มีคุณภาพและปลอดภัย ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตลอดจนพัฒนากระบวนการตรวจสอบคุณภาพสัตว์น้ำตามมาตรฐานสากล โดยได้ยกระดับห้องปฏิบัติการให้เทียบเท่ากับต่างประเทศ เพื่อรักษามาตรฐานส่งออกสินค้าประมงของประเทศไทย และเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา นายสิริวัฒน์ ขจรประสาท รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยอธิบดีกรมประมง และข้าราชการกรมประมง ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำมันรั่วบริเวณอ่าวพร้าวเกาะเสม็ด เพื่อพูดคุยกับชาวประมงที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงสำรวจสัตว์น้ำที่นำขึ้นมาจำหน่าย ซึ่งไม่พบการปนเปื้อนของน้ำมันแต่อย่างใด ด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ ได้จัดกิจกรรมตรวจสอบและรับรองคุณภาพสินค้าประมง จะตั้งโครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการประมง สนับสนุนงานวิจัยต่างๆ และจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขลักษณะสถานแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำพื้นเมือง นอกจากนี้ยังได้ดำเนินกิจการต่างๆด้านเกษตรอินทรีย์ เพื่อพัฒนาการผลิตสัตว์น้ำอินทรีย์ที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับอีกด้วย กรมประมงได้พัฒนาระบบการรับรองแหล่งที่มาของสัตว์น้ำ และวิธีการทำประมงเพื่อรองรับสัตว์น้ำสำหรับใช้เป็นอาหาร โดยร่วมกับ 4 หน่วยงานได้แก่ กรมปศุสัตว์ สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมผู้ผลิตปลาป่นไทย และสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย พัฒนาระบบการรองรับให้ครอบคลุมถึงการได้มาวิธีการทำประมงสำหรับปลาเป็ดที่นำมาทำเป็นอาหารสัตว์ด้วย ซึ่งใบรับรองนี้จะใช้เป็นหลักฐานตลอดสายการผลิตเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารสัตว์น้ำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มผลผลิตในแหล่งเพาะเลี้ยงและแหล่งทรัพยากรอื่น กรมประมงได้กำหนดเขตเหมาะสมสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือโซนนิ่ง เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างอุปทานและอุปสงค์ รวมทั้งใช้เป็นข้อมูลประกอบการประมาณการผลผลิตสัตว์น้ำที่จะออกสู่ตลาด และเฝ้าระวังเพื่อหามาตรการรองรับได้อย่างทันท่วงที โดยวิเคราะห์ประเมินความเหมาะสมของพื้นที่ในการขุดบ่อเพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำตามสภาพที่มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแต่ละชนิดในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังและคาดการณ์สถานการณ์ด้านการประมง เพื่อให้การเฝ้าระวังและการคาดการณ์สถานการณ์ด้านการประมงทันสมัย ป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการประมงอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เกิดผลสัมฤทธิ์กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและชาวประมง เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2556 นายวิมล จันทรโรไทย อธิบดีกรมประมง ได้เป็นประธานในพิธี เปิดคอกอนุบาลกุ้งก้ามกรามลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อปล่อยกุ้งก้ามกรามจำนวน 1.2 ล้านตัว ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามให้เพียงพอต่อการประกอบอาชีพประมง และความต้องการของผู้บริโภค ณ บ้านลานเท ตำบลไม้ตรา อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ กรมประมงจึงได้เผยแพร่ความรู้ผ่านการจัดงานที่ชื่อว่า งานดังที่อยากให้ดู Fisheries Amazing in Thailand ซึ่งเป็นโครงการที่นำเสนอเรื่องราวดีเด่นด้านการประมง จากหน่วยงานกรมประมงในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ การจัดงานวันประมงแห่งชาติ วันประมงน้อมเกล้า งานวันสถาปนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ งานกาชาด และงานวันเด็กเป็นต้น บริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ ปัจจุบันมีการจับสัตว์น้ำมาใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น จนเป็นสาเหตุให้การทำการประมงเกินศักยภาพการผลิต และอีกสาเหตุสำคัญคือการลักลอบทำการประมงด้วยวิธีผิดกฎหมาย และเป็นการนำสัตว์น้ำมาใช้ประโยชน์อย่างไม่คุ้มค่า ทำให้เกิดการสูญเสียของทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างมาก โดยได้กำหนดมาตรการควบคุมการใช้เครื่องมือบางชนิด โดยเฉพาะอวนรุนและโพงพาง ซึ่งเป็นเครื่องมือประมงที่มีอำนาจการทำลายล้าง โดยห้ามใช้ในเขตน่านน้ำจืดและทะเล โดยเฉพาะบริเวณปากแม่น้ำและลำคลองสาขาตลอดแนวชายฝั่งทะเล ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหาร และมีความหลากหลายของชนิดสัตว์น้ำสูง นอกจากนี้กรมประมง ยังได้ทำงานร่วมกับสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยและภาคีพัฒนา เพื่อสนับสนุนชุมชนประมงในการจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำและทรัพยากรชายฝั่ง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการดำรงชีวิต ขณะเดียวกันกรมประมง ยังได้ริเริ่มโครงการต่างๆเพื่อสร้างจิตสำนึกในการทำประมงร่วมกันอย่างรับผิดชอบ อาทิ โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท โครงการต่ออายุพันธุ์ปลาถวายองค์ราชัน 5 ธันวาคม 2555 โครงการวันคุ้มครองปลาน้ำจืดมีไข่ หรือที่เรียกกันว่าฤดูน้ำแดง โครงการสัปดาห์แห่งการฟื้นฟูทรัพยากรประมงและการใช้ประโยชน์สัตว์น้ำเพื่อชุมชน โดยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2556 อธิบดีกรมประมงร่วมกับข้าราชการกรมประมงในพื้นที่ ร่วมกันเปิดโครงการดังกล่าวเพื่อปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่ธรรมชาติ และโครงการนี้ได้ดำเนินการในช่วงเวลาดังกล่าวในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ พัฒนางานวิจัยและเทคโนโลยีทางการประมง กรมประมงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนางานวิจัยและเทคโนโลยีทางการประมง โดยเฉพาะด้านการเพาะเลี้ยงและการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ ดังเช่น โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ที่ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการประมงแก่เกษตรกรทั้งในและต่างพื้นที่ เพื่อนำไปปรับใช้กับอาชีพประมง อีกโครงการคือการจัดการทรัพยากรชายฝั่งอ่าวคุ้งกระเบน โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระราชดำเนินหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบน โดยทอดพระเนตรนิทรรศการทรัพยากรสัตว์น้ำ การเลี้ยงปลาในกระชัง การเลี้ยงหอยนางรมแบบแขวน ธนาคารปูไข่ และวิถีชาวประมงพื้นบ้าน ยังมีงานวิจัยอีกมากมายที่ช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการเพาะเลี้ยงและการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ อาทิ การเพาะและอนุบาลลูกปูม้า การพัฒนาสายพันธุ์ปลาหมอ การปิดอ่าวไทยรูปตัวกอไก่ หรือบริเวณอ่าวไทยตอนในเป็นระยะเวลา2 เดือนของทุกปี เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำให้เติบโตเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นอกจากนี้ได้ขยายพื้นที่ห้ามทำการประมงด้วยเครื่องมืออวนลากและอวนรุนที่ใช้ประกอบกับเรือยนต์ทำการประมง โดยประเทศไทยได้กำหนดมาตรการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำด้วยการกำหนดมิให้นำเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการจับสูงมาทำการประมงในพื้นที่ชายฝั่ง อันเป็นแหล่งขยายพันธุ์วางไข่และเลี้ยงตัวในวัยอ่อนของสัตว์น้ำชนิดต่างๆโดยกำหนดห้ามใช้เครื่องมือลากชนิดมีถุง และเครื่องมืออวนรุนละวะชิปหรือรุนกุ้งเคยหรืออวนทุกชนิดและทุกขนาด ทำการประมงในเขตระยะ 3,000 เมตรนับจากขอบน้ำตามชายฝั่งขณะทำการประมง ซึ่งปัจจุบันได้ขยายเขตออกไปเป็น3 ไมล์ทะเลแล้วในพื้นที่ 10 จังหวัด และกำหนดห้ามใช้เครื่องมือคราดที่ใช้กับเรือยนต์ทำการประมงหอยชนิด2ฝา โดยกำหนดห้ามใช้เครื่องมือคราดหอยหรือเครื่องมืออื่นที่มีลักษณะหรือวิธีการคล้ายคลึงกันทุกชนิดและทุกขนาดที่ใช้กับเรือยนต์ทุกชนิดทำการประมง ภายในเขตระยะ 3,000 เมตร ยกเว้นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้ขยายออกไปเป็น3 ไมล์ทะเล การออกแบบพัฒนาระบบการจัดการคุณภาพน้ำในฟาร์มเลี้ยงปลาทะเลด้วยระบบควบคุมและประมวลผลแบบศูนย์รวมหรือ SCADA โครงการรวมพลังยับยั้ง EMS Early Mortality Syndrome ปัญหาการระบาดของกลุ่มอาการตายด่วนในพื้นที่เลี้ยงกุ้งทะเลทั่วประเทศ จัดขึ้นโดยกรมประมงเพื่อแก้ไขปัญหาโรคระบาดของกุ้งที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทย โดยเน้นการนำผลจากการวิจัยและการทดลองในห้องปฏิบัติการและความรู้ทางวิชาการ มากำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา และให้ความรู้กับเกษตรกรถึงสถานการณ์เลี้ยงกุ้งและแนวทางป้องกันโรค EMS แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ทั้งที่เป็นโรงเพาะฟักและบ่อดิน จึงนับเป็นอีกผลงานหนึ่งของกรมประมง ที่ได้ทุ่มเททำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างจริงจัง ผลจากการจัดโครงการดังกล่าวทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจในการปล่อยกุ้งลงเลี้ยงเพิ่ม และทำให้การผลิตกุ้งมีปริมาณเพิ่มขึ้นตามลำดับ โครงการนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การผลิตกุ้งทะเลของไทย สามารถฟื้นตัวกลับเข้าสู่ปกติในอนาคตอันใกล้นี้ ปรับปรุงระบบการบริหารจัดการองค์กร เพื่อให้งานด้านการประมงไทยมีศักยภาพแข็งแกร่งและเป็นผู้นำในภูมิภาค กรมประมงจึงได้ปรับปรุงระบบการบริหารจัดการองค์กร เพื่อก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC อย่างมั่นคง โดยจะตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมภาคการประมง สู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้น รวมถึงได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาแรงงานประมง ซึ่งกรมประมงได้ให้ความสำคัญกับปัญหาแรงงานประมงตลอดสายการผลิต และยังได้บริหารจัดการและปรับปรุงระบบของศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวัง และคาดการณ์สถานการณ์ด้านการประมงอยู่เสมอ เพื่อให้การเฝ้าระวังและการคาดการณ์สถานการณ์ด้านการประมงทันสมัย ป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการประมงอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เกิดผลสำเร็จกับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและชาวประมง จากความมุ่งมั่นในการพัฒนางานด้านการประมง ทำให้เราได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ นั่นคือ รางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่นประจำปี 2555 และได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยงานดีเด่น รางวัลบริการภาครัฐแห่งชาติประจำปี 2555 ภาพรวมมาตรฐานการบริการที่เป็นเลิศระดับดีเด่น จากการให้บริการออกใบอนุญาตนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำซากสัตว์น้ำ จากรางวัลดังกล่าวชี้ให้เห็นว่า กรมประมงเป็นหน่วยงานที่มีมาตรฐานในการให้บริการ จึงได้นำมาตรฐานดังกล่าวมาพัฒนาด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นระบบเชื่อมโยงคำขอกลาง และระบบสนับสนุนใบอนุญาต และใบรับรองผ่านอินเทอร์เน็ตของกรมประมง Fisheries Single Window ก้าวสู่ปีที่ 88 กรมประมงจะยังคงยืนหยัดพัฒนา และขับเคลื่อนงานประมงไทยให้ยั่งยืนมั่นคง พร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านประมงของโลก และเคียงข้างสังคมไทยสืบไป